ความประทับใจเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะพวกเขาก็พร้อมแล้วที่จะไปสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ในโตเกียว 2020 พาราลิมปิกเกมส์ ร่วมกันต่อยอดความสำเร็จไปกับพวกเขา กับโครงการ 70 ล้านคน 70 ล้านใจ ร่วมบริจาค 1 บาทไทย สนับสนุนบอคเซียทีมชาติไทย คว้าชัยพาราลิมปิกเกมส์ ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ไปกับพวกเขา ได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี สมาคมกีฬาคนพิการทางสมองแห่งประเทศไทย เลขที่บัญชี 675 454 3159 เพื่อประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการกีฬาไทย
พวกเราพร้อม